คลัสเตอร์หลักๆของการระบาดในมาเลเซียอยู่ภายในเรือนจำนะคะพบยอดผู้ติดเชื้อมากกว่า 1,000 คนแล้วก็เลยทำให้กระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียต้องออกมาเคลื่อนไหวค่ะเรียกร้องให้รัฐบาลตัดสินใจยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้กับผู้ต้องขังกับเจ้าหน้าที่เรือนจำทั่วประเทศแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้รัฐบาลพยายามจะยืนยันก็คือผู้นำของมาเลเซียไม่ได้ติดเชื้อค่ะ สำนักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเปิดเผยว่ามูยิดดินยัสซินนายกรัฐมนตรีมาเลเซียยังมีสุขภาพที่แข็งแรงดีอยู่นะคะผลการตรวจยืนยันว่าไม่ได้ติดเชื้อโควิด -19 แต่จะยังคงกักตัวต่อไปจนครบ 14 วันตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ผู้นำมาเลเซียรัฐมนตรี 7 คนและรัฐมนตรีช่วยอีก 6 คนเริ่มกักตัวตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะหลังจากพบว่ารัฐมนตรีด้านกิจการศาสนาที่เข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษเมื่อวันเสาร์ติดเชื้อโควิด -19 ที่ต้องจับตาคือความเคลื่อนไหวของกระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียนะคะที่ออกมาเรียกร้องให้ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้กับผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทั่วประเทศพร้อมปรับปรุงมาตรการความปลอดภัยในที่สาธารณะที่ผู้ต้องขังต้องเดินทางไปไม่ว่าจะเป็นศาลหรือโรงพยาบาล ข้อเรียกร้องเกิดขึ้นหลังเจ้าหน้าที่มาเลเซียพบการระบาดในเรือนจำเพิ่มมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะข้อมูลจนถึงเมื่อวานนี้พบว่ามีผู้ติดเชื้อสะสมเฉพาะในเรือนจำทั่วประเทศมากกว่า 1,000 คน